อะไรคือสิ่งที่ทำให้ขมิ้นชันเป็นยาสมุนไพร มีผลวิจัยจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าสารสกัดขมิ้นชันลดอาการอักเสบได้ ขมิ้นชันมีสารออกฤทธิ์ชื่อ Curcuminoids ช่วยปรับสมดุลภูมิคุ้มกันต้านการอักเสบ และยังพบว่า Curcuminoids เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ Curcuminoids ยังช่วยการทำงานของมาโครฟาจช่วยเซลล์เพชฌฆาตตามธรรมชาติ และช่วยทีเซลล์ช่วยให้การทำงานของภูมิคุ้มกันโดยรวมดีขึ้น แต่ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน การรับประทานอาหารสมุนไพรเป็นการสนับสนุนภูมิคุ้มกันทางอ้อม แต่หากคุณอยากได้ภูมิคุ้มกันโดยตรงและรวดเร็ว ขอแนะนำ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ภูมิคุ้มกันธรรมชาติบรรจุขวด ใช้แล้วสร้างสมดุลภูมิคุ้มกันได้เร็ว สอบถามเรื่อง 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ โทรสายด่วน 084-125-0585